สวัสดีครับจาก STE IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็น วิธีเอาใจโลกคนโลกส่วนตัวสูงกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ ตั้งค่านะครับ ไม่ให้เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติใน Line กันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Line ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการตั้งค่านะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นในส่วนของขั้นตอนแรกกันนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ คลิกไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Line ที่มือถือของเรากันได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของแอปพลิเคชัน Line กันแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเข้ามายังส่วนของประมาณหน้าแรกของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าแรกกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูการตั้งค่ากันนะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการ เลื่อนหานะครับ ในส่วนของแท็บเมนู ที่เขียนว่าเพื่อน กันได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วก็ให้ทำการคลิกกันได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเพื่อนกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรามันจะมี 2 ส่วนที่เราต้องปิดกันนะครับ คือปิดเพิ่มเพื่อนอัตโนมัตินะครับ และปิดอนุญาตให้ผู้อื่นเพิ่มเป็นเพื่อนอัตโนมัตินะครับ ซึ่งแท็บเมนูนี้ ทั้ง 2 ส่วนนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็ให้เราดำเนินการปิดทั้ง 2 ส่วนกันได้เลยครับ หลังจากที่เราปิดทั้ง 2 หัวข้อกันนะครับ โดยทั้ง 2 หัวข้อนะครับ ถ้าการปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณ ปุ่มเมนูปุ่มปิดนะครับ ก็จะเป็นประมาณสี เทาๆประมาณนี้กันนะครับ หลังจากที่เราปิดในส่วนของเมนูกันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็เป็น อันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการตั้งค่าไม่ให้คนอื่น เพิ่มเพื่อนอัตโนมัตินะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ